2ตัวเนี้ยก็คือมาจากลิซ่านั่นแหละ ไม่ได้มีแบบเหตุผลอะไรใด ๆ อย่างอื่นเลยนะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 49,000 เราเนี่ยเป็นคนที่ดูดิ เนี่ย มันร่วงหิ้วมาไม่ถึง 50,000 ใช้ได้กับทุกลุคทุกการแต่งตัวจริงๆ ไม่เป็นโรคประสาทอะใบเนี้ยตอบโจทย์มากๆ ทรงมันก็คลาสสิกนะ แล้วมันก็น่ารักมากๆเลย วาบเรียบร้อย คว่ำจ้า ก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะขายดีไหมอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แพรก็จะมารีวิวกระเป๋า Celine 2 รุ่นนี้นะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Ava Bag นะคะ เป็นรุ่นที่มีคนใช้เยอะมากๆนะ ก็จะสะพายแบบอย่างนี้ใช่ปะส่วน FOLCO Bag เนี่ยจะเป็นรุ่นที่สะพายข้างได้ 2 ตัวเนี้ยก็คือมาจากลิซ่านั่นแหละ ไม่ได้มีแบบเหตุผลอะไรใด ๆ อย่างอื่นเลยนะ ตัว Ava Bag นะคะ อันนี้แพรซื้อมาตอนที่มันราคาขึ้นไปเยอะแล้วนะ ซื้อมือสองมานะคะ ตอนที่ซื้อเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ 49,000 แต่มาแบบสภาพดีเลยนะทุกคน ข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูดีเลยอะ่ะ เหมือนมือหนึ่งเลย ไม่เคยคิดว่าจะใช้กระเป๋าที่สะพายแบบนี้นะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ดูดิ เนี่ย มันร่วงง่ายมากนะคะ แต่รุ่นนี้อยากได้ไง ก็เลยซื้อมา ส่วน FOLCO Bag ตัวนี้นะคะ อันนี้ซื้อเป็นมือหนึ่งมานะ ให้เขาหิ้วมาให้นะคะ ราคาก็ดีงามมากๆเลยนะ เพราะว่าในช็อปเขาจะขายอยู่ที่เกือบ 60,000 ใช่ปะแต่ว่าแพรเนี่ยหิ้วมาไม่ถึง 50,000 ก็หิ้วมาจากยุโรปเลยนะใบเนี้ย ที่ซื้อ FOLCO Bag มานะคะ เพราะว่าชอบตัวน้องเอวามาก ทั้งสีแล้วก็ลายอะรู้สึกว่ามันคลาสสิกเราอะใช้ได้กับทุกลุคทุกการแต่งตัวจริงๆ คือบอกก่อนว่าแพรเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวไม่ค่อยเก่งนะ ส่วนใหญ่นะคะ แพรก็จะแต่งตัวแบบเรียบๆเลย แล้วเราก็มี feel ที่แบบว่าอยากใช้แบรนด์เนมเหมือนกัน แต่ถ้าซื้อแบรนด์เนมที่มันหรูๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เข้ากับเราใช่ปะเพราะว่าเราไม่ได้แต่งตัวหรูไม่ได้แต่งตัวออกไปเจอใครเลย ก็คือแต่งตัวออกไปแบบเดินห้างแถวบ้าน ออกไปกินข้าวกับแฟน ไปกินข้าวอยู่ที่บ้านอะไรแค่เนี้ย ซึ่งสีน้ำตาลอะกับลายอะมันเข้าได้เลยกับทุกชุดแบบนี้เห็นปะเดี๋ยวใบแรกนะคะ แพรจะพูดถึงตัวน้อง Ava Bag ก่อนนะ เหตุผลที่ซื้อใบนี้นะคะ เพราะว่าข้อ1เนี่ยลิซ่าใช้ แล้วก็ข้อ2เนี่ยเคยไปดูรีวิวมาหลายคลิปเขาบอกว่าใบนี้เป็นใบที่เข้ากับการแต่งตัวได้ง่ายมากๆ ง่ายที่สุดคนที่แต่งตัวไม่เป็นอะก็คือใช้ใบนี้ได้เลยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากสะพายปุ๊บคือดูดีเลยทันที แล้วก็ข้อ 3 นะคะ เป็น everyday bag ได้เลย ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ พกพาง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือตัวเนี้ยมันสามารถวางตั้งได้ทุกคน อย่างเงี้ย สมมติว่าเราไปกินข้าวร้านอาหารใช่ปะแพรไม่ชอบกระเป๋าที่แบบวางปุ๊บแล้วมันร่วงอะ แต่ว่าอันเนี้ยคือมันสามารถวางบนโต๊ะวางบนเก้าอี้ได้แล้วมันอยู่ทรงแบบมันตั้งเองได้อีกข้อหนึ่งนะคะคือจุของได้เยอะมากกว่าที่คิดนะพอซื้อมาแล้วนะจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันตรงกับที่ใช้จริงไหมข้อแรกนะคะก็คือเข้าได้กับทุกชุดจริงๆคือแพรไม่เคยมีกระเป๋าสีน้ำตาลแบบนี้เลยใช่ปะคือใจอะคิดว่าเอ้ยมันจะต้องดูแก่แน่เลยเพราะว่าเราอะใช้แต่กระเป๋าสีครีมๆแต่พอมาใช้ใบนี้จริงๆอะเฮ้ยทุกคนมันไม่ได้ดูแก่เลยมันดูคลาสสิกมากแล้วมันแต่งตัวอะไรอะมันก็สะพายได้หมดอะคือแพรใส่แบบเป็นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยสะพายเข้าไปก็แบบเฮ้ยได้หรือว่าแต่งตัวไปออกงานก็ได้มันได้แบบตอบโจทย์ทุกลุคทุกสไตล์จริงๆแล้วคิดอะไรไม่ออกอ่ะหยิบใบนี้ออกจากบ้านได้เลยส่วนข้อ2นะคะก็คือเรื่องของการใส่ของได้อ่ะแพรเนี่ยเป็นคนที่อ่ะอันนี้เป็นอีกใบที่ใช้นะของในกระเป๋าอ่ะไม่ได้เยอะมากนะแพรจะลองใส่ให้ดูนะคะเนี่ยว่าใบนี้มันใส่ของได้เยอะไหมมือถือนะมือถือใส่ได้ทุกรุ่นทุกคนกระเป๋าอ่ะจะเป็นแบบบางๆนะถ้าใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวอ่ะเต็มก็จะใช้เป็นกระเป๋าบางๆแบบนี้แล้วก็อันนี้เป็นพวกลิปกับของกระจุกกระจิก power bank ยาดมลิปมัน AirPods ไอไม้จิ้มฟันพิมเสนอีกอันนะแล้วก็อันนี้ Strepsils ก็จะประมาณนี้ซึ่งมันก็จะรูดได้เลยทุกคนนี่ ก็คือใส่ของอะได้ครบแบบที่แพรใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆถือว่าตอบโจทย์นะไอเรื่องการใส่ของอะแต่ถ้าของใครเยอะนะคะก็คือไม่แนะนำนะเพราะว่ามันก็ใส่ของได้แค่นี้แล้วก็เวลาสะพายนะคะมันก็ไม่เจ็บตรงไหล่เพราะว่าสายเขาเนี่ยมันมีความหนานิดนึงนะถ้าใครกำลังเล็งๆรุ่นนี้อยู่นะแพรก็แนะนำให้ใช้เลยนะคือมันเป็นกระเป๋าที่ดีมากๆเลยแล้วเราได้ใช้แน่นอนแล้วก็ข้อดีข้อสุดท้ายที่แพรรู้สึกเลยคือมันเป็นรอยยากนะเพราะว่าเขาเป็นหนังแคนวาสใช่ปะแพรเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบใช้อะไรที่มันต้องระวังอย่างตอนแรกอะที่ซื้อกระเป๋าชาแนลใช่ปะมันเป็นหนังแกะนิ่มๆเราแบบสะพายไปไหนเราก็เครียดอะเอาไปวางตรงนู้นตรงนี้ก็กลัวว่าหนังแกะมันจะเป็นรอยหรือเปล่าแต่อันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นแคนวาสอะเราไม่ต้องกลัวเลยทุกคนใช้แบบไม่ต้องระวังมากอะไม่เป็นโรคประสาทอะใบเนี้ยตอบโจทย์มากๆสำหรับพวกสายลุยแล้วก็คนที่ไม่ค่อยระวังของอะแนะนำเลยอันนี้ก็เป็นข้อดีแล้วก็ข้อที่ชอบนะคะส่วนข้อเสียของใบนี้เลยนะก็คือ1ไม่เหมาะกับคนที่แบบไหล่เล็กหรือว่าไหล่มัน slope ลงอะอย่างแพรนะคะสะพายใบเนี้ยจะลำบากนิดนึงสะพายได้นะแต่ต้องมีความเกร็งนิดนึงอะไม่ให้มันหล่นคือเราไม่สามารถแบบปล่อยชิลๆแบบอะไรอย่างนี้ได้เพราะว่าแป๊บเดียวมันหลุดออกจากไหล่ละอย่างเงี้ยถ้าใครที่ไหล่เล็กอะต้องจับมันไว้อย่างนี้ตลอดนะคะซึ่งแพรเนี่ยปกติอาจจะชอบใช้กระเป๋าที่มันเป็น cross body นะเพราะว่าติดเรื่องนี้แหละเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังแล้วก็ไม่ชอบมาแบบมาจงมาจับอะไรอย่างเงี้ยอยากลุยๆสบายตัวอันเนี้ยก็เลยเป็นข้อเสียหนึ่งเลยนะแล้วก็เป็นข้อเดียวด้วยที่รู้สึกว่า ขายต่อดีไหมวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ตัดใจจากน้องเขาไม่ได้นะก็เลยยังไม่ขายสักทีนะทุกคนแต่อันเนี้ยเป็นข้อเสียแบบหลักๆเลยอะส่วนข้อเสียข้อที่2นะคะก็คือมันมีคนใช้ซ้ำกันเยอะมากเดินไปเดินมาก็คือเจอเพื่อนเยอะซึ่งสำหรับแพรข้อเนี้ยไม่ติดไม่เป็นไรคือสะพายเจอกันได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครอะที่อยากซื้อของที่มันไม่ซ้ำคนอื่นอะใบเนี้ยก็คือซ้ำเยอะแค่นั้นส่วนอีกข้อหนึ่งนะคะที่เป็นข้อเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแพรพูดไว้ก่อนละกันมันใส่กระเป๋าตังค์อะไปยาวได้นะแต่ว่าใส่ปุ๊บแล้วเต็มเลยจะต้องหากระเป๋าตังค์ที่แบบว่าเป็นบางๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งด้วยความที่ทรงอะมันเป็นแบบเหมือนพระจันทร์โค้งอย่างนี้ใช่ปะของทุกอย่างอะถ้าเราไม่ organize มันดีๆอะมันจะมารวมอยู่ตรงกลางแบบนี้ทุกคนเหมือนพอแบบหยิบอะไรออกมาใช่ปะของชิ้นที่เหลือมันก็จะมากองอยู่ตรงกลางแล้วพอเราอะจะใส่ของเข้าไปอะเราก็ต้องจัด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 ใหม่นิดนึงอันนี้ก็อาจจะแก้ได้โดยการไปซื้อพวกกระเป๋า organize ใส่ไว้ในนี้นะคะมันจะได้แบ่งให้มันเป็นแบบหมวดหมู่เนาะสรุปนะคะคะแนนของกระเป๋า Ava Bag ใบนี้นะแพรก็ให้ไป 9.5 เต็ม 10 เลยนะคะแล้วก็เป็นใบที่แนะนำให้คนที่อยากได้ซื้อเพราะว่าใช้ง่ายแล้วมันแบบมันสวยจริงๆอะไปตามใครอยากได้ก็ไปซื้อเอาพอเราชอบใบนี้เสร็จแล้วนะคะมันก็เลยงอกมาเป็นใบนี้ทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกเราชอบสีแล้วก็ชอบลายของเขาแล้วเราก็เลยอยากได้อีกใบหนึ่งที่มันเป็น cross body นะคะที่มันแบบจะตอบโจทย์เราอะสายเนี่ยมันก็จะปรับได้ด้วยอย่างแพรเนี่ยก็จะปรับให้มันสั้นสุดเลยเหมาะกับสายลุยๆมากขึ้นแล้วก็ทะมัดทะแมงมากขึ้นเรา cross body ได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะร่วงเหมือนใบนี้หรือเปล่านะคะแล้วก็เป็นใบที่ทรงมันก็คลาสสิกนะแล้วมันก็น่ารักมากๆเลยอะเดี๋ยวมาพูดถึงข้อที่ชอบก่อนนะคะข้อแรกเลยเนี่ยก็คือใช้ง่ายเหมือนใบนี้เลยสีหนังเขาลายเขาอะไรเงี้ยมันเหมือนกันเนาะข้อดีก็เลยเหมือนกันก็คือใช้ง่ายเข้าได้กับทุกชุดส่วนข้อดีข้อที่2เนี่ยก็คือเหมือนกันกันรอย ทนทานเหมือนกันไม่ต้องระวังเลยอ่ะใช้ใบเนี้ยส่วนข้อที่3นะคะก็คือไอการ cross body เนี่ยทำให้เราอะคล่องตัวมากขึ้นเวลาเราแบบไม่อยากมากังวลเรื่องกระเป๋าอะแพรก็จะใช้ใบนี้นะไปเดินจตุจักรเดินแพลตินัมอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบจะต้องถือของเยอะๆเราไม่มีมืออะมาจับเราก็จะใช้เป็น cross body ไปส่วนข้อดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือมันมีช่องให้อย่างเงี้ยแยกให้3ช่องไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือเปล่าแต่ว่าไออันนี้มันไม่มีไงซึ่งแพรก็จะสามารถแบ่งของได้มันไม่กองมารวมกันอะเหมือนไอใบนั้นอะอันนี้ก็จะใส่พวกบัตรข้างในก็ใส่เป็นของชิ้นใหญ่ๆได้ส่วนตรงนี้จะใส่เป็นยาดมเป็นลิปมันก็แบ่งให้โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปซื้อพวกกระเป๋า organize อะไรเงี้ยข้อดีข้อสุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของความจุนะมันก็ใส่ได้เหมือนตัว Ava Bag เลยนะคะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะมือถือกระเป๋าตังค์เอาแบ่งของชิ้นเล็กๆนะคะแพรก็ยัดเข้าไปในข้างหน้าได้แต่เอาจริงทุกคนมันจัดแจงได้น้อยกว่าเวลาเราจะใส่พวกยาดมชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็จะจัดแจงได้ยากกว่านะคะมันก็จะทับๆกันอยู่อย่างนี้ทุกคนการใส่อ่ะมันจะไม่ค่อย flow เท่าไอใบ Ava Bag นะมันจะต้องยัดแบบนี้ซึ่งถ้าแพรจะเอาของที่มันอยู่ด้านใต้แพรก็ต้องรื้อออกมามันก็จะยากกว่านิดนึงกลายเป็นว่าเหมือนมันอะจะใส่ได้เยอะกว่า Ava Bag ใช่ปะแต่จริงๆอะ Ava Bag ใส่ได้เยอะกว่านะคะแล้วก็เวลาเราใส่ของแบบนี้เสร็จแล้วนะอันนี้คือข้อเสียที่คนพูดถึงบ่อยๆเลยก็คือเราจะต้องมานั่งติดอย่างเงี้ยทุกครั้งเวลารีบๆนะแล้วเราจะปิดอะมันยุ่งยากอยู่นะไม่ค่อยสะดวกตรงการเปิดปิดอะทุกคนคิดดูดิพอเราสะพายอะแล้วมันอยู่ข้างล่างอย่างงี้ใช่ปะสมมติเราแค่จะหยิบลิปมันอะเราต้องแกะ ค้นลิปมันหาลิปมันพอใช้เสร็จปุ๊บ ต้องมานั่งใส่รูมันอีกถ้าใจรักอ่ะมันก็ได้ไงแต่ถ้าเกิดว่าแบบรีบอยู่แล้วต้องทำอย่างเงี้ยวันหนึ่งเป็น 20-30 รอบก็คือจะเป็นโรคประสาทอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้าเราไม่ปิดมันก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่งมันก็จะเปิดง่ายมาก ก็อาจจะไม่เหมาะกับเวลาออกไปข้างนอกซึ่งทุกครั้งอะแพรก็จะปิดอย่างนี้อันสุดท้ายจะเร็วที่สุดแต่ไอ Ava Bag อะคือสมมติเราหยิบของใช่ปะเราล้วงปุ๊บไม่รูดซิปอะก็ยังได้เพราะว่ามันก็ยังแบบปลอดภัยในระดับหนึ่งใช่ปะเพราะมันอยู่ติดลำตัวแต่อีใบเนี้ยมันอยู่ตรงข้างๆเรามันไม่ปิดไม่ได้อะทุกคนเพราะว่าบางทีอะมันสะพายไปข้างหลังอย่างเงี้ย คนมันเปิดหยิบได้เลยนะเนี่ยซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อเสียที่สุดของใบนี้เลยส่วนข้อเสียอันดับที่2ก็คือถ้าเกิดว่าเราอะใส่ของจนเต็มใช่ปะแล้วเราตั้งบนโต๊ะคว่ำจ้าไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้คือมันจะคว่ำแน่นอนอะดูตรงนี้ก็ได้ วาบเรียบร้อยคว่ำจ้าซึ่งพอมันคว่ำปุ๊บอะมันยังไงของที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันมีช่องเห็นป่ะทุกคนของมันอะสามารถแบบล่วงลงมาได้ถ้าเกิดว่าแพรใส่ลิปใส่อะไรไว้ตรงเนี้ยแล้วพอแพรเอาไปตั้งปุ๊บแล้วมันคว่ำปุ๊บมันหล่นนะจ๊ะของที่อยู่ตรงเนี้ยอันเนี้ยก็เป็นข้อเสียอีกอันนึงที่แพรไม่ค่อยชอบเพราะว่าอย่างที่บอกไปแพรชอบกระเป๋าที่มันอยู่ได้ด้วยตัวมันเองแต่อีใบเนี้ยมันอยู่ไม่ได้ไงส่วนอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อเสียก็คือมันใส่ของได้น้อยกว่า Ava Bag ตัวช่องมันอ่ะอาจจะดูเหมือนว่าใส่ได้เยอะใช่ปะกระเป๋ามันดูเหมือนแบบดูดิดูฐานมันอ่ะมันเหมือนมันใหญ่กว่าเฮ้ยแต่จริงๆอ่ะมันเล็กกว่าใบ Ava Bag เลยนะมันใส่ของได้น้อยกว่าแล้วมันต้องพยายามจัดแจงเวลาหยิบใช้ของอ่ะยากกว่า Ava Bag อันนี้เป็น medium นะถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามันใหญ่ไปก็ไปซื้อไซส์เล็กถ้าใครคิดว่ามันเล็กไปอ่ะก็ไปซื้อไซส์ใหญ่ได้แต่แพรไม่ชอบกระเป๋าใบใหญ่แล้วแพรไม่ได้เป็นคนที่ของเยอะมากจริงๆใบเนี้ยก็เพียงพอแล้วคิดว่ามันอ่ะจะใส่ได้เยอะกว่านี้ไงมันใส่ได้น้อยเกินไปส่วนข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะก็คือสายมันชอบบิดอย่างนี้แล้วเวลาเราจะสะพายอ่ะเราต้องมาดูมันอะว่ามันแบบถูกต้องปะวะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะกลับด้านอะไรอันเนี้ยมันเป็นความยุ่งยากนิดๆหน่อยๆที่แพรรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียแต่ใบเนี้ยเป็นใบที่มีข้อเสียยังไงก็ขายไม่ลงอะตอนแรกอะมีความคิดนะจากข้อเสียของทั้งสองใบอะก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะขายดีไหมอะไรเงี้ยเพราะใบเนี้ย ก็หิ้วแล้วชอบตก ส่วนอีใบเนี้ยมันก็ชอบแบบติดเรื่องเปิดปิดอะแต่ก็เป็น2ใบที่มันตัดสินใจขายไม่ได้สักทีนะคะ เพราะว่าก็ยังชอบน้องเขาอยู่นะ แล้วก็เอาไปสะพายที่ไหนอะคนก็ชมว่าสวย ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสะพายได้เลย เป็นลุคเท่ๆทะมัดทะแมงมากกว่าใบ Ava Bag อีกนะคะ มันจะเป็นลุคที่แบบดูชิลขึ้นอะอันนี้ก็จะเป็นข้อที่แพรชอบแล้วก็ไม่ชอบของ Celine ทั้ง2ใบนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยู่นะ ก็เอาไว้ประกอบการพิจารณาแล้วกันว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ แต่ถ้าถามแพรนะ ถ้าให้แพรเลือกได้แค่ใบเดียวนะคะ แพรก็จะเลือกเป็นใบนี้ แล้วก็จะพยายามฝึกให้ติดตรงเนี้ย ให้ <laughs> มันไวขึ้น แค่นั้นแหละปัญหามันมีแค่นั้นนะ แล้วของเนี่ยเรา organize ได้ไง ข้างในอ่ะไม่เป็นไร ใครที่สนใจอยู่นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ2ใบนี้นะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวแพรมาตอบนะคะ ใครอยากให้รีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ ถ้ามีก็จะหยิบมารีวิวให้ สำหรับคลิปนี้นะคะ แพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ